วันนี้ที่อ่างเก็บน้ำประแสจังหวัดระยอง บรรยากาศโดยรอบชุ่มชื้นจากฝนที่ตกอย่างต่อเนื่อง น้ำในอ่างก็มีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นนี้ส่งผลดีต่อการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่โดยรอบ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาประแสสำนักงานชลประทานที่ 9 เพราะหากมีปริมาณน้ำมากเพียงพอ ในบางส่วนอาจจะส่งน้ำไปดูแลได้ถึงจังหวัดชลบุรี
ปัจจุบันสถานการณ์น้ำณปัจจุบันนะครับของเรามีน้ำอยู่ในอ่างประมาณ 72% นะครับ212 ล้าน ปริมาณน้ำปัจจุบันเนี่ยเพียงพอกรณีที่ตกเหนืออ่างนะครับจะไหลลงสู่ในอ่างทำให้เรามีเวลาหน่วงน้ำเก็บน้ำในอ่างเพื่อจะสต็อกเอาไว้ใช้ในคราวจำเป็นตามห้วงเวลาที่เราต้องการนะครับดังนั้นตกเหนืออ่างนี่ดีแน่นอนว่าสามารถเก็บได้หมดครับผม
พื้นที่โดยรอบโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาประแสจังหวัดระยอง มีทั้งอยู่ในเขตชลประทาน นอกเขตชลประทาน และอยู่ใกล้ลำน้ำ โดยในพื้นที่ในเขตชลประทานจะได้รับการจัดสรรน้ำจากอ่างเก็บน้ำประแส พื้นที่นอกเขตชลประทานจะได้รับน้ำฝน น้ำจากลำน้ำเพื่อทำการเกษตร ในส่วนหลังนี้อาจมีผลกระทบได้ หากมีฝนตกหนักในระยะเวลาอันสั้น
คราวนี้ประแสเรานะครับมันจะมีลุ่มน้ำอีกลุ่มน้ำหนึ่งซึ่งเป็นลุ่มน้ำคลองสะพานปีหนึ่งในส่วนของตัวน้ำเองที่จะตกในส่วนของคลองสะพานเนี่ยตก100 กว่าล้านนะครับเราสามารถเก็บได้เกือบ50 ล้าน เข้ามาเก็บไว้ในอ่างใต้ลำน้ำเนี่ยคือสิ่งที่ต้องเฝ้าจับตามองเราต้องมาเพิ่มการติดตามบางครั้งอาจจะเจอช่วงเวลาที่ฝนตกหนักเอ่อล้นข้ามถนนหรือเอ่อล้นลำน้ำฝนหนักเนี่ยเราเฝ้าติดตามนะครับเรามีศูนย์เตือนภัยของเราเองนะครับแล้วเราก็มีระบบติดตามระบบโทรมาตรของเราตรงนี้เราเฝ้าติดตามอยู่ครับในส่วนของสถานการณ์น้ำคลองสะพานก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถดึงกลับเข้ามาในอ่างไว้ใช้ได้มีเส้นควบคุมมีเกณฑ์ควบคุมอยู่ดังนั้นเราทำไปตามเกณฑ์แต่สิ่งที่เราทำมากขึ้นกว่านั้นก็คือช่วงฤดูกาลฝนเนี่ย เราเพิ่มความละเอียดในการเฝ้าติดตาม
โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาประแสจัดสรรน้ำให้กับพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 175,000 ไร่ อาทิ พื้นที่เกษตร 146,375 ไร่ จัดสรรน้ำให้ 70 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่อุตสาหกรรม 80 ล้านลูกบาศก์เมตร การอุปโภคบริโภค 22 ล้านลูกบาศก์เมตร รักษาระบบนิเวศ 11 ล้านลูกบาศก์เมตร และยังผันน้ำช่วยลุ่มน้ำคลองใหญ่จังหวัดระยองอีก 120 ล้านลูกบาศก์เมตรที่ผ่านมาอ่างเก็บน้ำประแสเป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่มีศักยภาพสูงแห่งหนึ่ง จึงเป็นเครื่องมือชลประทานที่สำคัญในการบริหารจัดการน้ำภาคตะวันออก ทั้งในยามปกติและยามเกิดภัยแล้ง